สวัสดีครับ นี่คือรายการ Technical Gamer TV นะ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ก้องนะครับ วันนี้เราจะมา cast เกม AlanWake กันนะฮะ แหมนี่ก็เป็นเกมที่ได้มานะครับ จะทำยังไงถ้านิยายของคุณมันที่เขียนเนี่ย มันกลายเป็นเรื่องจริงขึ้นมา มาดูกันไหมครับว่าเราจะทำยังไงกัน เพราะฉะนั้นเราจะเล่นก่อน ครับเขาบอกให้แล้วเขาก็บอกให้ shift มา shift จะเป็นการกด speed นะวิ่งเร็ว เกมส่วนใหญ่ก็จะตั้งปุ่ม shift เป็นปุ่ม speed อยู่แล้วครับ ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเกมนี้ก็เช่นเคยนะ ปึ๊บครับ เขาจะให้เราวิ่งไปที่ประภาคารนั่นนะ ปึ๊บโอเคฮะชิปวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป ครับ เกมนี้เนี่ยผมก็ลองเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะ เล่นถึง episode 6ครับผม แต่ว่าก็ มา cast กันก่อนนะ เดี๋ยว การที่เราจะหนีไอ้เงาดำนั่น นะครับ มันจะทำอะไรเราไม่ได้ถ้าเราอยู่ที่แสงสว่างครับ แต่ถ้าไฟดับมันก็อีกเรื่องหนึ่งครับ วิ่ง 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 ไม่ ไม่ ไม่นะ ฉันรู้สึกแย่จังเลย ฉันรู้สึกแย่จังเลย ไอ้ดำไม่ตามลงมาครับ ไม่ ไม่ ฮะ เราเห็นแสงสว่างแล้ว ปุ๊บ โอ้ไม่ แสงสว่างดับไป งานงอกครับ วิ่ง เขาบอกว่า จะให้เราทำอะไรสักอย่างกับไปหานี่โดยการใช้ชิป อ๋อ เป็นการฝึกหลบครับ เฮ้ย สโลว์ด้วย ไอ้โง่เอ้ย ตีฉันไม่โดนแล้วไง เฮ้ย เปิดดิ เฮ้ย เฮ้ย ไม่นะ มันขำครับ มันไปแล้ว เจ๋งเป้ง เปิดแล้ว วิ่ง เปิดแล้วก็วิ่งเด็ก วิ่ง ไฟ ไฟ ฟึง ดูนะครับ อะไร บ่นอะไร อู้ หู หู อยู่ไม่ได้แล้ว งานนี้ต้องวิ่งครับ วิ่ง run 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 ไม่ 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 โอ้ โอ้ งานแล้วครับ ทางไหนวะ ซ้าย โอเคครับ อาจจะมีหล่อนทางเล็กน้อย โอ้ย จะไม่เหลือไฟมาให้เลยแล้ว โอ้ เหนื่อยแล้ว อย่าเพิ่งเหนื่อยสิอลันของฉัน วิ่งต่อไป วิ่ง run อะไร this way เร็ว เร็วเข้า โอ้ย อยู่ไหน โอ้ ไม่ต้องรีบครับ ทันยังไงก็ทันเนี่ย ครับผม โอ้ แต่ถ้ามาช้ากว่านี้ไอ้สะพานอาจจะพังแล้วเราอาจจะล่วงไปได้ก็ได้นะ เข้าบ้านปุ๊บเฮ้ยเข้ามาแล้วประตูปิดเองอะ <laughs> แกแอบเข้าในบ้านแล้วโอ้ไม่ เฮ้ยฉันจะทำยังไงกับแกดี เอ๊ะมันทำอะไรกันวะ ไม่ตายสิตายสิ ไม่นะโอ้ ไม่พอครับต้องซ้ำ อุ้ย เฮีย ทำไมมันมองเราอย่างนั้นครับ ตึง โหทีวีหลายเครื่องมากครับบ้านนี้อู้ ครับลูกตา มองฉันทำไม อ๋อ เขาบอกว่าได้ได้ได้เปล่าก็ไม่รู้นะครับผมฟัง ใครกรีดวะได้ได้ที่แปลว่าตาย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 เงี้ย อะไรอะไร อะไรเสียงอะไร เสียงอะไรโอ้ อุ้ยอย่าบอกนะมึงจะพังบ้านเข้ามาฮะ ไม่มีทางหรอกบ้านกูแข็งแรงเว้ย ก็แค่เขากวางตกจะไปตกใจอะไรโอ้ จะไปตกใจอะไร ไอ้กากเอ้ยโอ้ย ชิบหายแล้วไงบ้านมืดแล้วล่ะครับ ได้เวลาหนีแล้วครับท่านผู้ชมโอ้ แสงสว่างนั่น มันจะมีมือของพระเจ้าเอื้อมมา ทางไหนวะ โอ้แสบตาเหลือเกิน
You should go into the light. You are
ท่านต้องการพูดอะไรกันแน่ ครับ การที่ให้ ไฟเนี่ยนอกจากจะขับไล่พวกผีได้แล้วเนี่ยมันยังจะเพิ่มเลือดให้เราด้วยนะครับสังเกตที่มุมซ้ายดูดีๆเห็นไหมครับเลือดผมจะเพิ่มเองเรียบร้อยครับวิ่ง เจ้านะได้ตายไปแล้วนะเจ้าหนู ฮ่าฮ่าฮ่า เห็นบันไดหนีไหม ถ้าเจ้าอยากจะสร้างบันไดแล้วก็นะเจ้าต้องยอมให้ข้าตุ๋ย ฮ่าฮ่าฮ่าเข้าใจไหมเจ้าหนู
And more serene. Due to
ฉันจะตุ๋ยแกเมื่อฉันสร้างบันไดให้ แล้วแกก็จะต้องมาเป็นสาวกของฉัน ไม่
Follow my light.
เป็นไรยังไงฉันก็จะตุ๋ยแก แล้วมันก็สร้างบันไดให้เราเสร็จสับครับ โอ้โห
Teach you.
เหมือนใหม่เลยนะ ยกเว้นข้างล่างทำไมมึงสร้างให้กูไม่หมดวะ ฮะอีกหน่อยเอง อะไรบ่นอะไร บ่นอะไร อะไรกัน โอ้ย ไปขวานครับเข้าไปดูใกล้ๆครับโอ้แม่งนึกว่าจะไม่ตีกูด้วย อย่าไม่ดี นะ ครับผมบ่นอะไรวะ อะไรอ่ะ เฮ้ยไฟฉายมันลงมาจากตรงนั้นได้ไงวะ เก็บปั๊บเรียบร้อย ก่อนนี้ครับตรงนี้เราจะมีกระสุนปืนและถ่านเก็บถ่านไปฮะ ครับตืดส่องไว้ครับถ้าเกิดเราคลิกขวานะครับจะเป็นการบู๊แสงไฟรวมแสงไปที่เดียวอย่า เรียบร้อยครับ เงาดำออร่าดำหายไปแล้วจะสังเกตได้เลยใช่ไหม ทีนี้ครับ
Still inside.
อะไรนะ
Controlling it. Can't be saved.
เข้าใจฉันเข้าใจแกพูดสักที่ไหนฉันไม่เข้าใจเลยต่างหาก
The gun.
ปืนเหรอ <laughs> ฉันรู้นะว่าแกให้ปืนมาทำไม เฮ้ยโอ้แกให้ปืนมาเพื่อ แกให้ปืนมาเพื่ออะไรวะเพื่อยิงอู้ โอ้ย ทำไมตายยากตายเย็นจังวะ เรียบร้อยครับ ดีมากทีนี้เจ้าก็ไปต่อได้แล้วสินะอารันคุ้ง <laughs> ฉันไปละ ทิ้งพรุ่งนี้เลย ครับภารกิจของเราก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับให้วิ่งไปที่ประภาคาร ริมชายหาดนะ ปื๊ดประตูเปิดเองแล้ววิ่ง วิ่งนั่นมันเจ้าปีศาจน้อย กากางอย่างแกเอ้า ไปไหนวะ เฮ้ย กากางอย่างแกจะทำอะไรฉันได้ฮะ ฮึบไป ครับผม การที่เราจะวิ่งไปที่ประภาคารในนั้นนะครับ เราก็ต้องผ่านไอ้พวกหานี้ไปก่อนอ้าวเฮ้ย ครับหนึ่งตัวครับอีกตัวอยู่ไหนวะจำได้ว่ามีสองตัวปะ นี่ไงอีกตัวปึ๊บโป๊ะไม่ตายไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอเรียบร้อยครับ ไก่ลับไป โอ้แสง ข้างในนี้ครับจะมีของไอเทมต่างๆมากมายครับนี่ก็คือปืนยิงพลุ เดี๋ยวมาดูกันครับมันจะยิงยังไง นะเนาะดูนะฮะ ยิงหนึ่งตัวสองตัวสามตัวดูนะครับการที่เราจะยิงพลุเนี่ยแล้วก็ยิงแม่งนี้พลุเรียบร้อยครับ หายไปในพริบตา แหมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ ตอนนี้เรา เสียงอะไรวะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สะพานแล้วนะครับสะพานข้ามแม่น้ำนะ นี่คงจะเป็นเขื่อนป่าสักสินะครับโอ้ไฟดับ มันมาครับมันมาพร้อมกับซองผ้าป่าครับ ไม่ฉันเพิ่งจะจ่ายตังค่าซองผ้าป่าไปเองนี่แกยังจะไล่ฉันอีกล่ะ โอ้ไม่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  โอ้ยโอ้ยโดนนิดเดียวก็ไม่ได้เนาะ อุ้ย วิ่งไปอารันโอ้ อ๋อ เหนื่อยแล้วฉันเหนื่อยแล้ว ฉันเหนื่อยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง เหนื่อยสิอารัน run running อา อา ไม่อย่ามาตุ๋ยฉันฉันยังไม่อยากเป็นเกย์ ไม่นะ โอ้นั่นมัน รอดแล้วฉัน <laughs> โอ้ มันมีอะไรบางอย่างนะครับพยายามจะพังประตูเข้ามานะแต่ข้างในมันพังไม่ได้ครับเพราะว่า มันมีแสงสว่าง ครับ การที่เราจะเล่นเกมนี้เนี่ย ถ้าเห็นผมเล่นใน ตรงนี้ก็จะเป็นแค่การฝึกนะฮะ การฝึกเฉยๆแต่ ถ้าเกิดเล่นจริงๆเนี่ย สักช่วง mission 1 mission 2เลย mission อะไรก็ไม่รู้นะครับ มันจะเป็น episode เนาะ มันจะน่ากลัวมากครับระทึกขวัญมากครับ ไฟดับแล้ว มันจะน่ากลัวกว่าตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นครับ ครับ โอ้
Just another nightmare.
เขาบอกว่านั่นมันก็แค่ฝันร้ายนะครับ nightmare พูดอะไรไม่รู้ครับ คนคนนี้ครับคืออลิสครับ เป็นภรรยาของอลันนั่นเองนะ
Cheer up, handsome.
คุยอะไรกันวะ ตึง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 ครับเขาสิ่งที่เราทั้งหมดเนี่ยก็แค่ฝันครับ ตอนนี้เขาอยู่บนเรือที่กำลังจะมุ่งหน้าไปสู่เมืองอะไรสักอย่างนะครับ ตอนนี้ก็ขอลากันไปก่อนครับกับอลัน TCG TV Project AlanWake พบกัน คลิปหน้าสวัสดีครับ